พี่น้องสุขุสุขคนครับทักทายพี่น้อง ครับในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับนี่บรรยากาศด้าน บริเวณด้านหลังเวที ในขณะนี้ครับ ใช่ละเดี๋ยวไอ้พ่อ สรุปแล้วว่า ถ้าสมมติทางพุ่นแล้วกับประมาณ สองทุ่ม
ก็
สองทุ่มสี่สิบห้าละพ่อเบิ่งละ
แม่นบ่พ่อ
แม่
ซั้นซั้นก็ไปไปจบถ้าผมเล่นเสร็จเสร็จปึ๊บพ่อก็จั่งเริ่มไลฟ์ของพ่อก็ได้ ผมเล่นประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งพ่อแต่
ชั่วโมงครึ่ง
ถ้าเล่นก็บ่เกินสิบนาทีครับ ประมาณครับพ่อ ก็ก็บ่มีหยังหลาย
พ่อครับพ่อเรียกว่าพ่อก็บ่อยากให้มันดึกเกินแล้วลูก
ก็นั่น
เอาเก่าความพอดีเพราะว่า
แม่นครับ
มันก็
แม่นแม่นผมผม
เอาตามเวลานั่นแหละ
แม่นตามตามเวลา
เพราะว่าเอาความความเหมาะสมนะ
ครับผม
เพราะว่าเฮาเริ่ม สมมุติว่าสามทุ่มเดี๋ยวนี้พอเบิ่งแล้ว นี่เวลาสองทุ่มนี่มันจะได้เล่นสามทุ่ม
แม่นครับ
สามทุ่มมันจะสี่ทุ่มครึ่งพอดี
ครับผม
เนาะ
บ่เป็นหยัง
พอดีสี่ทุ่มครึ่งพ่อก็สิ
โอ๊ยก็เป็นเกียรติแหล้วเนาะได้มา
ครับ
เล่นเทิงเวทีพ่อ
ครับ
บ่ธรรมดา
เอากระซอยกันก็
เป็นทรงเกียรติเวทีทรง
ก็อาศัยอาศัยผู้คือมีกระแส
แม่น โอ๊ย
ลูก
ก็
อาศัยกัน ทีมงาน
มีแต่ลูกแต่เต้าพอได้โปรไฟล์ได้หยังไปขาย
วันนี้ วันนี้หัวหน้าอยู่ทางไหนพี่บิ๊กอยู่ไหน
ในรถครับพ่อกำลังคุยงาน
ในรถเนาะ ครับเอา
<laughs> คุยงานกันต่อ
มาขึ้นพากันแสดงเสร็จ
มื้อคืนนี่กลุ่มปิดครับพ่ออยู่ไอ้ไปเช่าไปเช่าหอประชุมกับไอ้ของคณะศิลปศาสตร์ มขเลย
โอ้
ก็ก็โอเค
อันนี้นี่บ่ทีมงานที่มาบ่มีแดนบ่บ่มีแดนเนาะ
เป็นแดนชายครับพ่อ
แดนชาย
แดนชายหล่อ
เอ่อเอาแดนชายเหรอ
ก็เราก็อา อ่าแอปกระแสแอปกระแสของเอาอ่าของของพี่ลำไยแต่ว่าเราก็มาปรับในรูปแบบของเราบ่อยากบ่อยากไปเอาของเพิ่นมาเนาะ
โอ้ดี ดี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 
ก็เลยปรับเป็น signature บ่
อันนี้คือพ่อบอกครับตัวผู้จัดการ
ครับ
น้อง
แม่นครับ
น้องยัง
ชื่อโบ๊ทครับ
น้องโบ๊ทเนาะ
แม่น
อันนี้
อันนี้อันนี้ก้องก้องวายุ
น้องก้องอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้อันนี้คู่ชินจัง
เอ่อชินจัง
ไอ้อันนี้คุณพ่อนี่
นี่นี่อันนี้
อ่า
อันนี้น้อง
อันนี้น้อง
น้อง
น้องสแตม
น้องสแตมอ๋ออันนี้ ก็เป็น
อันนี้ช่างช่าง
ช่างช่างแต่งหน้าโอ้ อันนี้น้อง
อ่าเจนนี่ซีโฟเนี่ยก็อันนี้
เออ
น้องเจนนี่ซีโฟค่ะ
ครับ
นั่งดอท
อันนี้อันนี้น้องอะไรน้องอะไรบ้างนี่
ซีแกม ซีแกม ซีแกมลูก
น้องยังเด้อ น้องซี่แจมซี่แจมครับมือขาลูก
ซีแกมครับมันตัวมาค่ะได้ไหน
ครับมือขา อันนี้น้องอะไร
น้องคอปเตอร์ครับ
คอป
คอปเตอร์
คอปคอปคอปเตอร์เอออันนี้น้องยังลูก
คอปเตอร์
สวัสดีค่ะน้องลี่โอ
น้องลี่โอโอ้เอาทุกคนทุกคนลูกยินดีต้อนรับ
ขอบคุณหลายๆครับพ่อ
ยินดีต้อนรับเดี๋ยวกันถือว่าเป็นเทื่อแรกดิมันมีเทื่อสองมือวันที่ยี่สิบสองนี่
แม่นครับ แม่น
ยี่สิบสองมิถุนายนนี่คือ มันจีเต็มที่ นี่
ผมครับแม่นแม่นผมคุยกับแม่ตลอด
นี่ ผู้จัดการ นี่
เวลานั้นอัน อันแม่ที่ให้ แม่เสียบักลาไอ้
อ๋อมีแต่วัยรุ่นผู้หล่อๆหน้าตาดีๆนี่พี่น้องครับถือว่าเป็นเทื่อแรก
จักอยู่ น้องนีน่าน่ะ เออแล้วแม่ก็ได้ว่า
<laughs> จักอยู่นะ
อันบักลาร้องเพลงหยังแน่ๆบัดนี้ลงมาแม่ก็สิให้น้อง อันทวนไว้ถ้าร้องใส่กันซะลูก
ได้ยักได้ได้ยักขวบแล้วก็ลูกเดี๋ยวเวลาซี่แกม
หนูอยู่หนูอยู่ป หก หรือม หนึ่ง
เออขึ้นมหนึ่ง
เป็นพีนี่น่าสองปี
สองปีกว่า
นี่น่านี่น่าสิปห้าที่หลังก็สิบปี
เอาพ่อ
ปสี่
ได้ลูก
บ้านเป็นสาวแท้เพราะว่ามันเพราะว่ามันมัธยมอยู่
สาวค่ะ
อ่า
ด้วยเนี่ยว่ามันมหนึ่งแล้วมสองแล้วเนี่ย
ปสี่ปสี่
อ่า
น้องเกิดห้าหก
โอ้ยกันหน่อย
แต่ว่าพฤศจิกาจะเต็มสิบเอ็ดลูกพฤศจิกาน้องเต็มสิบเอ็ด
โอ้คนละว่าเป็นมหนึ่งมสองแล้ว
อืม
คันแม่นมายืนใส่กับซีแกมนี่ เป็นสาวเป็นสาว
พากันกำลังละอ่อนบัดนี้กัน โอ้เจียนจัดลูกๆ
แต่ก็เต็มเลยเหรอนี่น่ะเสียงมันกำลัง
เดี๋ยวแม่มาแม่เสียพาลูกครู
<laughs> น่า
เออ
เด้อ
น้องย่างลงไปไปของขาลูกส่วนรองเท้าส่วนเกือบส่วนสูงมาไปของขานั่งเล่นลง
อันนี้น้องอ่านี่น้องเนี้ยก่อนนี่เรียกว่าอะไร อันนี้
ชื่อปอนครับผมมหาปอนโตเกียวมิวสิคคร
เออมัหาปอนมหาปอนนี่
บ
มามามาเบิดทีมงานเลยเด้อ
ครับผม
เอาละบัดนี้มือมือนั่นอันมือนั่นนั่นมาอันปิดฤดูกาลซอยแม่เฮาสิได้มาจากคนหั่น
มือ
ต้องให้ต้องมาเบิดแล้วเนาะ
มิถุนานี่
ทีมงานเนาะ
แม่แม่อยากให้มาเบิด
วันที่อะไรแม่
ยี่สิบสองนี่ลูกยี่สิบสอง
ยี่สิบสองมิถุนาเด้ ยี่สิบสองมิถุนา
บอกกับผู้จัดการเราแล้วแม่
แม่แม่คุยกับน้องอ่ะอยู่หั่นล่ะ
นี่ ไอไอ ไอยังของผู้จัดการมาลูก
ชื่อว่าหยัง
พี่โบ๊ทครับพี่โบ๊ท
พี่โบทพี่โบทไอพอกันเรื่อง
เออพี่โบ๊ทใช่ใช่ใช่
พี่โบทน่ะ
เออคุยกับพี่โบ๊ทน่ะ
ครับ
ไม่อยากหรอกว่าถ้าบอกกับผู้บ้านกับผู้จัดการกันท่านนี่กับมาเหมือนเต็ม
แต่ว่าว่าทีมงานเนาะแม่ก็เอาทีมงานแล้วแม่ก็บ่ค่อยได้ระบุชื่อ
<laughs> เออ บรรยากาศด้านหลังเวทีครับน้องๆ ทีมงานโตเกียวมิวสิกนะครับ
แม่เอาเอาหมอเขียนเพิ่มบ่ครับผม
<laughs> จะแยกร่างวะลูก <laughs> หมอแค้นเพิ่ม
ถามคือเนาะสู
อ่า
แม่ได้บ่นั่นล่ะลูก
แม่
<laughs>
แต่ว่าหมู่เฮาหมู่เฮาอะเขามาในแก๊งเดียวกันมันก็คือกันไปเบิดเนาะแยกบ่ออก
อยากว่าออกนะครับ
แต่กูมีราศี
เอาสาธุ
จ้ะลูกราศีจับเบิด
ถือว่าเป็นบรรยากาศ ด้านหลังเวทีครับในตอนนี้ standby ตอนนี้เวลาสองทุ่มพอดีครับสองทุ่มกำหนดการจริงๆแล้วคือสองทุ่มครึ่งที่ทางนะครับทีมงานโตเกียวมิวสิกที่ได้ขึ้นนะครับด้านหลังอ่าบนเวทีทำการแสดงเนาะฉะนั้นแล้วเนี่ยก่อนที่
ที่หนาที่นาที่นาเขามาหลายแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ที่มา กับลูกๆได้มาเตรียม standby ก่อนครับ พี่น้องมีหลักแฟนเพลง เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนเด้อ
เขาเรียนสองชั่วโมงบ่ สองมาลูก
ชั่วโมงครึ่ง
เพื่อเอแมนครับ
ที่คุยกัน ครับ
แต่ว่าถ้ามันบ่กระชับก็อาจสิ ประมาณบ่ถึงชั่วโมงคิดว่านะครับ
นั่นละลูกเอาตัวเออมาเดี๋ยวเอามาทางนี้ก็ได้เอามาทางนี้ลูก เอา โอ้ไปบริการไหมมา <laughs> เออเข้าไปบริการเอานู่นไปวางเนี่ยให้พี่เขา บักละเล่าไหมลูก เดี๋ยวจังน้อยก็ได้จังน้อยก็ไม่เฮ็ด ไป น้องอ่าน้องซีแกรมอ่าเจ้าของผลงานอะไรนะ เพลง
อ่า
นั่นไง
อันอันที่ที่อันอันวงเฮาพี่ตัวต่อเอามาลองไม่รู้อันอันลำไทยไหมตอนนั้นรักที่แม่กลอง
ผมรักแม่กลอง
เออนั่นแหละ
นี่
ตอนนั้นเพิ่น
<laughs> ผมรักที่แม่กลอง
โอ้ยโจขนาดลูกมาเล่นสดโจ
มีผู้สาวอยู่แม่กลองบ่แนวแต่งอยู่แม่กลองนั่นน่ะ <laughs> ไม่น่อย ไม่น่า ไม่วางยาก เอาเดี๋ยวไม่ต้องเอาออกหมดเอานู่นไปวางข้างนู้น
แม่ละว่ามันลูกชายไอ้บิ๊กบ่บ้าโต
คุณยายบอก
คือกันติแม่
จังไดจะไปคือพี่จังไดจะมุดน้ำมาพอกัน
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวสิขึ้นไปส่องเบิ่งบรรยากาศ บนเวที ทุกระบบพร้อมหรือยัง
ชื่อชื่อ เบอร์ไอ เบอร์ไอครับ percussion มาเลยครับ
ครับก่อนที่เตรียมความพร้อมนะครับเหลือเวลาอีก ประมาณเกือบยี่สิบนาทีครับ เอาเป็นไงล่ะ นั่นเราให้เขามาเก็บออกไปเลยมันบ่แล่นเหยียบดิ มันน่ะต้องเก็บรายละเอียด เนาะ พวกเด็กๆเขามาแล้วจะได้ เตรียมความพร้อมครับ เอาก็ถือว่าฝากพี่น้องนะครับสำหรับพี่น้องที่เขามาชมบรรยากาศในคลิปนี้ครับมื้อนี้ทีมงานโตเกียวมิวสิกนะครับกสิมาถือว่ารับเชิญหรือทำการแสดงบนเวทีนะครับของหมอลำเพชรลำเพลินมื้อนี้ครั้งแรกและนะครับ เทื่อแรกครับ ฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง เอฟ ซี แฟนคลับอย่าลืมเข้ากลุ่มเด้อพี่น้องครับขอบคุณครับและสวัสดีครับ